เฮ้ยไปเว้ยกลางสนามรบ
ไปพี่
อีนี่มาแปลกเว้ย ศึกเขามีแต่มีดอีนี่ถือแคนมา
สงสัยจะมาเป่าแคนโชว์
เขาไปคุยได้มันเป็นใคร
สวัสดีจ้า
เฮ้ย มันขำมีอำนาจ
ข้าจะแนะนำตัวให้รู้จัก
โอ้พี่
ข้าเองไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ข้าคือขี้ข้า
ทุย
คุยทำไมเล่า
คิดว่าเป็นเจ้าโอ้โถ
แววมายุรีลูกแม่
หม่อมฉันคุยไม่รู้เรื่องเลยเพคะ
พูดซะยิ่งใหญ่เลย
เราหญิงจัดการเลยเพคะ
เจ้าลองไปเจรจาดูสิลูกมันต้องการสิ่งใด
เราให้นามว่าแววมายุรี เป็นราชธิดาแห่งคีรีนคร ชาวโกศลนคร ยกกองทัพมาในครั้งนี้ หวังจะผ่านคีรีนคร ท่านรู้ตัวหรือเปล่า ว่าทำแบบนี้ มันจะหมิ่นเกียรติกันมากเกินไป ไม่แต่ใบเบิกทางก็ไม่มีมา เราควรจะยอมให้ผ่านเมืองไม่ได้ ถอยทัพกลับไปจะดีกว่า
แม่นาง อย่าบอกนะเมืองแม่นางอ่ะ มีแต่เพียงผู้หญิงผู้หญิงออกมารบ
ใช่
ถูกต้องแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่า เราทั้งสองคนไม่ต้องมาสู้กันหรอก ดาบที่มือวางมาลงซะก่อนแล้วมาเจรจากันดีๆตกลงไหม
จะดีเหรอเพคะ
จะไว้ใจได้เหรอลูก ฮะ
ไม่เป็นไรเพคะเสด็จแม่ ลองเจรจาทัพดูก่อน แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ มันสู้เราไม่ได้แน่
เพราะอะไรลูก
เพราะรูปร่างมันสั้นกว่าเราเยอะเพคะ
เรากินขาด
ใครสั้นวะ
ระวังตัวนะเพคะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
แน่แม่นางทำเป็นปากเก่งบอกเลยนะเฮ้ยระวังระวังนะ
เวียง
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไร
ไม่ทันระวังเลยเดินตกหลุมรักรักเธอแล้วนะ
เล่น
ได้แล้ว
สวยแล้วว่าทำไงดี
ระวังตัวด้วยหมายความว่ายังไงเนี่ย
ไม่มีคู่คือคนทำอย่างนั้นนะ
เข้ามานะ
เอาไป
ควรทำอย่างนี้สวยแล้วเนี่ยทำไงดี
หน้าไม่ดีแล้ว
ยังไง
ระวังตัวนะพี่คะ
อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอแต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเพ้อ
ไม่ชอบ ตัวแค่หลักกิโล
จะทำยังไงใจเหมือนใจมีแต่ชักเออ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 รูปไม่หล่อมีติดไหมคะ
โอ้โห
อยากจะนัดเธอเป็นแฟน
ไม่ใช่สเปค
พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของ
เอาไปนะ
หลีกทางไปนะ
เธอ
สู้ปากเราหรือยังที่ไปเน็ตไอดอลเราไปเธอสวยที่สุดในปัตตภี
โอ้โห
ปากหวาน
เจอใครที่ไหนนะโดนใจอย่างนี้เสี่ยงตายก็พร้อมจะยอมพี
หลอนตัวด้วยลูก
หลีกทางไปเดี๋ยวนี้นะ
เมื่อความรักที่มีมันร้นใจ
ทำไม
อกสามศอกยังไม่พอจะใส่ไว้คงต้องเสี่ยงถามเธอตรงๆให้รู้ปั๊บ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 ไปรู้
หยุดดูดิไป เอาไปนะ นี่ไร ทำไม
ลูกไม่หลอกจริงไหมคะ
เอ้า
โอ้โห
ก็อยากจะนัดเธอเป็นแฟ
โยกเข้า
น
ตัวเท่า
พ่อไม่รวยไม่ติดไหมคะก็อยากจะขอควงแขน
โอ้เท่าลูกหมา
หลีกไปเดี๋ยวนี้นะ
ในสถานะแฟนของเธอ
ระวังตัวด้วย
เธอ
ช่วยด้วย
เธอเป็นเหมือนดาวพี่ก็ดาวดาวจนก็ดาวไทย
หยุด
น่าเกลียด
แต่ดวงใจรับรองไม่เปล่า
เดี๋ยวนี้ ตัวด้วย
รับประกันดาวจริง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 
โอ้โหเอวเบ บาทนี่แม่นางจะยอมไหมเนี่ยทำไมยอมก็
มากเกินไปแล้ว
ๆไม่ดีนะลูก
จะดูถูกกันมากเกินไปแล้ว
อ้า
เราไม่ใช่เพื่อนเลือดของเจ้าถ้าอย่างนั้นเอาชีวิตเจ้ามาแลกมาก็แล้วกัน
ว
ช่วยด้วย
ดีๆนะแม่นาง
เอาเฮ้ย
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
น้องพี่เสียงผู้หญิงร้องให้ช่วย
ช่วยด้ว ย
ไปดูก่อน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปเร็ว เกิดเรื่องอะไรขึ้นไปดูเร็ว
เอาเฮ้ย
ช่วยด้วย
เสด็จพี่ระวังตัวด้วย
นาง ไงก็หนีไม่พ้นหรอกเอามา
ระวังตัวด้วยเพคะ
ไป เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ใครมาเนี่ย
ใครมาช่วยด้วย
เฮ้ยฆ่ามัน
ใครอะพี่
ฆ่ามัน
เดี๋ยวผมจัดการเอง
พี่ชายเขามาช่วยหนูไว้แล้ว
ชมการตีทวนระหว่าง
ระวังนะคะ คุณลูก
น้องรถเบนซ์กับน้องโนเกีย
สู้มาให้ได้
ระวังนะคะคุณ
พี่เบนสู้เขานะพี่
โอ๊ย โอ๊ยตายแล้ว ลุงช่วยด้วยระวังนะคะ
โอ้โห โอ้โห
อุ้ยโอ๊ย
โอ้โห
หยุดนะ พอแล้ว อย่าไปทำลูกหมาลูก
โอ้โห
เฮ้ย
เพชรนิน นี่อะไรกัน ผู้หญิงเพศแม่ ทำแบบนี้ได้ยังไง อีกอย่างหนึ่ง เราเดินทางมาที่นี่ ต้องการมาขอผ่านทาง เข้าสู่ศิลานคร มิใช่ท่านทั้งสอง มาสร้างความชั่วขึ้นแบบนี้ เราขอออกคำสั่ง ท่านนิสัยแบบนี้ คงร่วมทางกันไม่ได้นะ เราขอบอกให้ท่าน
ว่าไง
รีบกลับโกศลนครไป
<laughs> เฮ้ย มึงเป็นใครวะ มาชี้หน้าสั่งกู
เป็นไรหรือเปล่า
ฟังไว้ด้วยนะเว้ย
ไม่บาดเจ็บใช่ไหม
ถ้าหากวันนี้ กูไม่ได้เป็นนางคนนี้เป็นเมีย ยังไงกูก็ไม่กลับเว้ย
ไอ้เพชรนิน จะกลับหรือไม่กลับ
ใช่ โอ้
มึงนี่ขยันเนาะ ไอ้เวรเฮ้ย
ถอยมาคอไม่ยะค่ะพระองค์ท่าน
มึงยังไง
กลับพะยะค่ะ
ให้มาขอผ่านทางมาไล่ปั้มเขา ไปจัดการมัน
เฮ้ย
ป้าแม่ป้าแม่กูทำไม
ถีบเขาแต่เรา
เออคนไหนเนี่ย
นี่แม่เนี่ย
ไม่ใช่
แม่หนู
อันนี้เป็นพี่สาว
ไป คนชั่ว คนเลว
แกกระซิบให้มัน
มึงอะ
หลัง
ดังๆหน่อย
ข้อมูลมึงเนี่ย
ไปไล่มัน
พายกระซิบไง
ฝากไว้ก่อนนะมึง
ไม่ค่อยอยู่บ้าน ออกทุกคืน
กูเหรอ
พ่อหนูอะ
เออ
อ้าว
มึงสองตัวนะรีบไปซะ รีบไปซะเลยนะไปตามไป
ไปจัดการมัน
น้องพี่ตามไป
ตามไปลูก
แววมาทุลี
ตายแล้ว
ไปขอโทษก่อน
ไม่ได้ทำศึกทำสงครามมานานยังไงแก้แค้นแทนแม่ด้วยลูก
เขาถูกไล่ฆ่ามาเพชรยังไปทำเขา
เสด็จแม่ใจเย็นนะเบคะเดี๋ยวลูกหญิงจะเข้าไปจัดการให้นะเบคะเสด็จ
นี่
เดี๋ยว
จัดการ
แม่
ครับคุยให้
นะลูก เดี๋ยวส่งลูกฉันไป
ยังไง
อ๋อ
คุณครับผม
ท่านใช่ไหม
โอ้โห
ท่านที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ทำไมฮะคุณเป็นลูกผู้ชายซะเปล่า
เห็นไหม จะบอกให้ ติดแม่มันสุดยอดฝีปาก
เมืองคีรีนครนะมีผู้นำเป็นผู้หญิง
ผมเนี่ย
เนี่ยโอ้โหที่หนึ่ง
คุณอย่ามากินกาแฟได้ลงคอฮะ
อย่าให้เห็นปืนนะปืนนี่ตบที่หน้า
ทำแบบนี้ได้ยังไงฮะ รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ไว้ใจไม่ได้ยิ่งไว้หนวดไว้เคราแบบนี้
อ้าว
ส่งลูกไปแล้ว
แสดงว่าไว้ใจไม่ได้อย่างแน่นอนไม่มีน้ำใจเป็นลูกผู้ชายซะเปล่า
เพื่อนมีหนวดเหรอเนี่ย
ใช่อะลูก
เพคะ
จัดการเลย
ไม่พูดดีๆแบบนี้เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
นิดเดียวเอง
มันไม่รู้เรื่อง
พูดดีๆแล้วไม่ฟัง
เดี๋ยวต้องขอโทษเขาล่ะ
ก็ใช่อะสิ
แล้วก็ แบบนี้มันต้องใช้กำลังเบคะ
เออ
โอ้จัดการ
แม่นาง
ถ้าพูดไม่รู้เรื่องมันก็
เลยลูกแกไปรอ
เราขอโทษด้วย
ต้องตบ
ตบเลยไง ตบให้หน้าสั่นไปเลย สุดยอด
บาดเจ็บไหมเนี่ย
ลูกฉันนาทีหนึ่ง อุ้ย
คือ
เจ็บตรงไหนเปล่า
คนเนี้ยเขาพูดไม่ดีเลย
อ้าวไปว่าเขาทำไมน่ะ
ยังไงอะ
กูยังไม่ได้พูดสักคำเลย
เขาบอกมาน่ะ
ถ้าเพื่อนพูดอะไรไม่ดีไปต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วย
ตายแล้ว แวว
แล้วไม่บาดเจ็บใช่ไหม
คือ
แวว
เขา
แววมาอยู่ในโลกมาทางนี้เลย อะไรกันเนี่ย
อะไรนะเพคะ
ฮะแม่บอกว่านี่ให้ไปอะไรให้ไปอะไรฮะก็เจรจาไอ้พวกนี้พวกศัตรูจะไปเข้าไอ้ข้ามทำไมฮะไปคุยดีกับมันทำไม
ฝ่าบาทไปคุยเขา คุยเยอะ
ฮะแม่สอนกี่ครั้งกี่หนแล้วไอ้เรื่องนี้เนี่ยเราอย่าไปอ่อนข้อต่อมันนี่ต้องให้ถึงมือแม่ตลอดเลยเหรอฮะเดี๋ยวให้ดูแม่เป็นตัวอย่างนะแม่มาอยู่เลยดูแม่แม่ไม่ต้องพูดหรอกนี่เดี๋ยวใช้มือนี่เดี๋ยวตบให้หน้าหงายเลย
คุณครับเฮ้ย ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้
โอ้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 ไม่มีอะไรค่ะโอเคโอ้โอ้โหเดี๋ยวใจเย็นนะคะ
นี่ เขามาขนาดนั้นแล้วจะยืนนิ่งทำไมเรา
โห สวยจัดเลยอ่ะ
สวยเนี่ยสวยจัดก็ต้องจัดสวยสิ
สวย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
อุ้ย
ไอเบล
ไป
ต่อหน้าผู้หญิงมึงรักษาภาพพลรถกูหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกเขามาขนาดนี้แล้วเข้าไปก่อน
คุณอะ
ไป
เบล
โถ่เอ้ย
ฉันไม่ติดใจเขาหรอกฉันติดใจเธอ
ฉันแค่ดันเธอเข้าไป
เธอมาข้างหลังฉันนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ใช่
คุณครับผมต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วย
ค่ะ โอ้
เพราะว่าอาจจะมาปลุกปั้มคุณแต่ถ้าเป็นผมนะคุณสวยขนาดนี้ผมก็ปั้มนะ
จริงเหรอโอ้ยตายแล้วโอ้ยชมขนาดนี้กินหอยทอดไหมล่ะเดี๋ยวเรียก
จริง
ไอ้ร้านคุณล่ะฮะ
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรนะฮะ
หอยใหญ่ไข่ร้อน
ผมไม่กล้ากินหรอกครับ
เป็นไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็หอยใหญ่อะกินได้
อ่า
แต่ผมกลัวกินไปแล้วไข่จะร้อน
โอ๊ย
เฮ้ย
แหมทำเป็นพูด
ก็บอกเลยหอยใหญ่ไข่ร้อน
ชื่อร้านเขา
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห
ใครจะไปเหมือนครีมมึงล่ะ
ทำไมอ่ะ
ครีมมาทาตัวนะขาวยันหนุ่มผม
อย่าไปว่าเขาให้หาร้านของเขาอะอร่อย
ก็ พอดีคนมีอายุทานนะฮะ
ร้านเขาสุดยอดหอยขนาดนี้
ไม่
เท่าหน้าผมเลยเหรอฮะ
เท่าหน้า
นี่เท่านี้นี่หอยไอหอยนางรมน่ะ
เท่านี้
คุณไม่ใช่คนดี
แหมแต่ว่าชอบกินหอยใช่ไหม
ผมไม่ค่อยถนัดครับ
แหมคุณเนอะ
ไม่ทราบว่าคุณเนี่ยชื่ออะไร
ตามชื่อเราค่ะ
ครับผม
คือฉันเองอะชื่อว่าเดียนเองหนอสอ นางสาวแรม
ฮะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่ออะไรอีกเที่ยวครับ
เดียนเองหนอสอ นางสาว แรม
รูปร่างก็สวยทำไมชื่ออีแพม
เฮ้ย
มึงอะหูดีจริงเลย
ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ก็บอกสิ
เขาชื่ออะไรนะฮะเดือนแรมใช่ไหม
ค่ะ
เออเขาชื่อเดือนแรม
เดินแรมค่ะ
ไม่รู้บอกแดมแดมแดมจะไปรู้ไหมล่ะ
นี่มันจริตจากการเขา
คนบ้าอะไรเจอแรมแรม
เออส่วนผม
ใช่ค่ะ
ชื่อเฉลิมรัตน์นะครับ
ชื่อฉลามรัตน์เหรอคะตายแล้วฉันว่าชื่อน่ะมันยาวไปอ่ะขอเรียกสั้นๆได้ไหม
ครับผม เรียกว่าอะไรฮะ
หลม
ถ้าเหลิมยาวไปเรียกข่วยก็ได้เฮ้ย
เฮ้ย
สั้นๆ
มึงนี่เดี๋ยวต้องเอาไม้ก่อนนะ
เนี่ยใครคะเนี่ย
อยู่ไม่เฉยเลย
อันนี้ทหารเพื่อนครับเป็นเพื่อน
เพื่อนเหรอคะ
ครับ
โอ้
เป็นพระสหายครับ
นึกว่าพาหมามาเดินเล่น
ครับ ไม่ใช่
เพื่อนเหรอคะเนี่ย
ครับผมก็คือว่า
มาทำอะไรคะเนี่ย
ผมมาขอผ่านทางครับ
โอ้ยตายแล้วมาขอผ่านทาง
ครับผม
โอ้ยตายไอ้ลำพังเองอะฉันเนี่ยตัดสินใจคนเดียวไม่ได้อะฉันขอไป ปรึกษาน้องสาวก่อนได้ไหมอะเรื่องนี้มันสำคัญมาก
ลูก อ้าว
มันก็แบบ
น้องที่ไหนฮะก็ไอ้นี่บอกว่าเป็นลูก
น้องสาว
ลูก
ลูก
น้องสาว
เปิดท้องดูไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
จะบ้าไง
ทำไมอ่ะ
คนมีลูกแล้วท้องหลายทุกคนเนี่ย
รู้ได้ไง
แตกเลยแตกรายงานเลย
มันแน่ใจได้ไงอ่ะ
ไม่แน่ใจได้ไงเมียกูแตกยันหู
เฮ้ย
โอ้ยกี่คนนะเมีย
คนเดียว
ไม่ใช่ลูกมีลูกกี่คนกูถามว่ามีลูกกี่คนถึงท้องลายเนี่ยมึงก็มันร้อนตัว
อืม
ลูกสอง
<laughs> กูถามลูกกี่คนถึงท้องลาย
โปรโมทจังเลย
สอง
เนี่ยช็อตไง
เรื่องลูก เรื่องลูกเรื่องเมียโปรโมทจัง
เฮีย
ลูกเนี่ยมีลูกภูมิใจ
อืม
เอาลูกผมอ่ะ
พ่อทั้งชุมชน
ใช่ <laughs> ช่วยกัน นั่นน่ะสิ
ผมจะมาขอผ่านทางงั้นคุณไปคุยกัน
เดี๋ยว ไปปรึกษาน้องสาวก่อนนะคะคุณรออยู่ตรงนี้นะคะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวรอครับผม
โอ้ยจริงเหรอคะ
ครับ
ยังไงกันไหมคะองค์หญิง
แม่ไปคุยมาแล้วลูก
ทำไมล่ะเพคะ
เขาจะมาขอผ่านทางแต่นี่รู้ไหมว่าเขา
จะมาขอ
อย่างนี้เลย
นั้นนิสัยดีมากเลยนะนี่
โอ้ ยเมื่อกี้ก็บอกว่าดีเป็นไงล่ะเพคะองค์หญิงไล่ปลุกไล่ป้ามาเป็นยังไงล่ะโอ้ยดีขององค์หญิงใช้ไม่ได้นะพี่
คุยกันเพลินเลยนี่กะว่าจะ ก็คือให้เขาผ่านทางไปเถอะคุณจะ ให้เขาผ่านไปเถอะ
ไม่เอา
มาโถ อะไรกันเนี่ยฮะ
ตบกันเองอ่ะแย่งผู้ชายอ่ะ
เออ
ปรึกษากัน
จะดีเหรอ
อุ้ย ให้เขาผ่านนะลูกนะ
จะดีเหรอเพคะเสด็จแม่
ดีสิลูกพ่อแม่ดูแล้วเนี่ยเขาเป็นคนดีนะลูกนะ
ก็แล้วแต่เสด็จแม่จะเห็นสมควรนะเบคะ แต่ว่าต้องระวังตัวด้วยนะเบคะเสด็จแม่
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเพราะแม่ดูจากนิสัยใจคอแล้วผ่านการพาสเจอไรเขาเป็นคนดีแน่นอนเดี๋ยวเตรียมเรียกพ่อได้เลยนะลูกนะ
เบคะ
<laughs> อ๋อไปปรึกษาน้องสาวมาแล้ว
ฮะ
น้องสาวอ่ะบอกว่าให้ผ่านทางได้
ว้าวดีเลย
แต่มีข้อแม้
ข้อแม้อะไรฮะ
เอ้าถ้าผ่านทางก็ต้องผ่านคนไปก่อน
ผ่านคน
ใช่
เอ๊ะมันผ่านคนไหนอะฮะ
คนนี้
คนไหนนะฮะ
คนไหนนะ
ก็คนนี้
มึงทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแล้วเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย โอ้โห ฟิต
ใช่เวลามาฟิตเนสไหม
เตรียมตัวช่วยเหลิมผ่านทาง
เฮ้ย ไม่ได้
เอาผมไม่ร่วมด้วย
คือถ้าจะผ่านผมต้องผมมา
ฟิต
ค่ะ
สามคนคุณก็มาสามเดี๋ยวผมขอไปคุยกับเพื่อนก่อนได้ไหม
อ๋อคุยกับเพื่อนเหรอคะ
ครับผม
เอ้ยได้เลยค่ะปรึกษากันเลยให้เต็มที่
เฮ้ย
สรุปแล้วผ่านได้ไหมเนี่ย
ไว้ใจได้
นี่
เฮ้ย
แน่นะ
รอแป๊บนึงนะลูก
ครีมอาสยามเลย
ทำไมวะ
2 รุม 1
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาผมไปช่วยกันผ่านทาง
เองฟังข้านะไม่ต้องอะไรเลยเขาบอกว่าถ้าจะผ่านทางมันต้องผ่านคน
อ่ะ แล้วผ่านยังไง
ไอ้ฉันก็ไม่รู้ว่าเราผ่านยังไงแต่มันต้องแบ่งให้ลงตัว
แบ่งให้ลงตัว
ผ่านคน
ชุดสีชมพูฝั่งนู้นผมขาวกับผมดำอ่ะที่เขาแยกผมใช่ไหม
อ่ะ ไอ้คนนั้นน่ะ
เป็นคนใช้
คนใช้
เออ ส่วนชุดสีแดงอ่ะ
ยังไง
เป็น ลูกสาว
เออ
ลูกสาว
เป็นลูกสาว
อ๋อสีแดงเป็นลูกแล้วคนเนี้ย
คนเนี้ย เป็นแม่
แม่
ลูกให้เราเคลียร์
เอ้ยแบ่งให้ลงตัวเดี๋ยวฉันเป็นคนแบ่ง
แบ่งไงกัน
คนแรกฝั่งนู้นเลยคนใช้
คนใช้
จะเป็นของใครไม่ได้
เพื่อนเอาไป
เฮ้ยมึงเอาไป มึงเลยสเปคมึงอยู่แล้ว
เขา
แล้วลูกอะ
ว่าไง
เอาลูกเพื่อนเคลียร์ไปสิ
อ่ะงั้นเราเคลียร์เรื่องลูก
เออ
แล้วแม่ล่ะ
เอาแม่เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
เฮ้ยยังไม่เป็นไรกันเว้ย
มึงตกใจอะไรวะ
เล่นดีๆเดี๋ยวพรุ่งนี้คนดูมาอีกพรุ่งนี้เล่นเรื่องใหม่นะฮะ
ครับเรื่องใหม่เอ้ยเรื่องใหม่จริงๆนะครับ
เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องจริงนะเขาไม่ได้โกหกนะ
วิวาโอละเวงฮะ
เฮ้ย มันเรื่องใหม่พวกนี้ใหม่แน่นอนคอยดู
ไม่ใช่
เรื่องใหม่
มึงมานี่มาคุยกูเพื่อน
มืออยู่นี่
นานจังเลยค่ะถ้าตกลงกันไม่ได้ก็มัดรวมกันโยนมาเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้โหเบล เจอของจริงเขาแล้ว มันคิดว่า
โยนไปเลยค่ะ
ผมอะพอไปได้
เออ
แต่คนนี้เกรงใจเมีย
เราไม่มี
ไม่มีไม่มี
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวจะตั้งใจว่าจะมัดอะไรมึงวะเนี่ย
ตกลง อ่ะ
ไม่เกี่ยวกัน
ก็เดี๋ยวไปผ่านนะฮะ
ไว้ใจได้แน่นะ
นั่นน่ะสิไหมคะ ตกลงแล้ว
ตกลงครับ
ฉันจะบอกก่อนเลยนะคะว่าการผ่านทางเนี่ยเคยเห็นพนักงานบริษัทไหมคะ
ยังไงฮะ
อ้าวพนักงานเวลาจะเข้าบริษัทเขาก็ต้องตอกบัตรก่อนค่ะ
โอ้โหผมไม่เคยทำงานบริษัทหรอกเล่นแต่ลิเกไม่รู้หรอกตอกยังไง
โอ้โหผ่านทางที่นี่วิธีนี่สามช่วงเวลาค่ะ
ยังไงครับ
อ่ะเช้าตอกที
อ่า
เที่ยงตอกที
อ๋อ
เย็นตอกที
อือหือ
โอ้
ถ้าแถมก็คืนโอตอกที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 ค่ะ
อันเนี้ยถ้าตอกถนัดผมคงไม่ไหวผมไม่ค่อยมีแรงเดี๋ยวผมส่งน้องผมไปตอกได้ไหม
โอทีโอที ค่ะ จริงเหรอคะ โอ้
โอ้โหน้องผมนี่สุดยอด
ผมโดนไล่ออกจากโรงงานเลยฮะ
เพราะอะไรคะ
ตอกสะบัดแตกเลยฮะ
อุ๊ยจริงเหรอ
ทำงานอะไร
งานไอ้ จีฟู้ด
แม่
อ่ะตกลงโอ้ยมึงสุดยอดจริงว่ะไปไปไปเดี๋ยวผ่านเลยฮะ
ตอบจะแตกเลย พร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ผมพร้อมมานานแล้ว
หวั่นใจ
สุดยอดเลยฮะ
ว่าคงไม่แค้วต้องโดนแน่แล
คร้ับ
วคืนนี้
แน่นอนไปเลยครับโชคดีนะน้อง
ไปค่ะข้างหลังเลยค่ะ
ไอ้เหลิม
เดี๋ยวเจอกันไปก่อนไปก่อน
ไปดูแลเสด็จแม่ดีกว่าหญิงไม่ไว้ใจเลย
โอเค
ไปแล้ว
โอเคไหมคะ โอเค
ว้า ฮะ
เฮ้ย และแล้ว เขาทั้งสองก็ได้พบกัน
พี่มาพบนงยาว เกี่ยวข้าวอยู่กลางนาพี่ขอถามแก้วตาน้องจ๋าเจ้าชื่อไรเกี่ยวข้าวด้วยคนหน้ามนรังเกียจไหมพี่เป็นหนุ่มบ้านไกลขอฝากใจ
ทูเลด้วย
จับจอง
ดาดาดิดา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 ดิดาดิดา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 ดิดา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 ดิดาดาดา
พี่เป็นหนุ่มเมืองกรุง
โอ้โหเป็นไงโอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บ
มาเยี่ยมทุ่งรวงทองเลยสอดสายสายตามอง
เป็นแขกแน่คนนี้
พี่ต้องเดินเอียงอายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าถึงป่าช้าเสียวใสพี่เจ้าชู้บ้านไกลเกือบสิ้นใจตายเอ่ย
ดาดาดิดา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 ดิดาดิดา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 ดิดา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 
ต่อเสียงให้ดูเลย
ดาดิดาดาดา
โดโดดิโดที่พาย
เฮ้ย ไปถีบ
ไม่ยืนโดโดโดอ่ะ
อะไรอะคะคุณพี่
เขาทำไม
แล้วคุณร้องอะไรนะครับ
หนูเทียบเคียงค่ะคุณพี่
เทพคีเหรอฮะ
ค่ะ
โดเรมี
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
น่ารักจังเลย
เขาเขินเขาเขิน
โดนฮะ
โดนกางเกง
โดนมือ
เออ
สวยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ก็พูดไปนั่นนะ
มีแฟนยังฮะ
เฮ้ยพี่มาถามอย่างนี้แต่ก็เขินนะ
คุณ
ขา
อย่าล้างอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เขินนะคะ
หายใจไม่ออก
พรุ่งนี้ไม่มีหน้ามาเล่นต่อแล้ว
<laughs> โอ้มึงมีคนมียังอายด้วย
สนใจกันหน่อยนะฮะสนใจผมหน่อยครับ ชื่ออะไรฮะ
นั่นเหรอคะ
ครับอ้าวกูคุยกับมึงอ่ะ ถามใครอ่ะ
ก็ขอแนะนำตัวให้รู้จักค่ะ
ครับ
ฉันเองนสนางสาวจิ๋มขมลมวิวค่ะ
จิมผมลงวิว
เฮ้ยเป็นอะไร
ชื่อของกับผมเลยครับ
พี่ชื่ออะไร
ขวยหวานสถานเขาเลี้ยวครับ
เขาเลี้ยว มาสถานไกลนะ
ครับผม
ขึ้นเขาเลยเหรอคะเนี่ย
ชอบร้านบอกให้เขาเลี้ยวเขาเลี้ยวเขาเสือกตรง
มันเป็นชื่อเขา
ถึงหลงไงมาดึก
อ๋อหลง
ชื่อเขา
คุณครับ
ขา
จิม
ขา
ถ้าจิมไม่รังเกียจควย
จิ๋มไม่เคยรังเกียจข่วยเลยค่ะ
ควยก็ไม่เคยรังเกียจจิม
อุ้ย
วันนี้ควยตั้งใจว่าจะมาขอผ่านทางจิมได้ไหมครับ
คุณข่วยจะมาขอผ่านจิ๋ม
ผ่านทางจิมครับ
ผ่านทางของจิ๋ม
เป็นไงครับจิม
ทางของจิ๋มเนี่ยนะคะ มันไม่ธรรมดาดานะคะ
ธรรมดาก็พอเจม
ดอสระอาดาค่ะ
แล้วมันเป็นทางยังไงล่ะฮะ
ทางของจิ๋มมันเป็นทางลูกหลังค่ะ
ตายแล้ว
สะเทือนทั้งตัวเลยฮะ
ลูกลังไง
ควยไม่เคยผ่านทางนี้มาก่อนจิมพาควยไปผ่านทางนะครับ
ทำไมวันนี้ข่วยลวนจังเลย
คุณควยพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ครับจิม พร้อมครับ
ตามจิ๋มมานะคะ ค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆนะคะ คุณควย
โอ้โห
จิ๋มอาจจะขรุขระไปหน่อย
เฮ้ยทำไมมึงตัวแข็งจังเลย
ไม่เป็นไรครับจิม
มาเลยค่ะ
มืออยู่นี่จิม
แล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะ
อ้าว
อู้ ไม่เจออะไรเลยนะ
ครับ
ไม่มีเลย
โอ้โห
โอ้
เขาเหยียดหยามเชิงชายมากเลยนะ
ไม่เจอเลยอ่ะ
อีจิม
ทำไม
เขาเลี้ยวเนี่ยเขาระเบิดหิน แต่วันนี้กู
ทำไม
จะระเบิดอีจิ๋ม มึง
ไอ้เวรเลย
กูจะมาทำถนนซะให้หมดเลยอีจิ๋ม
ตายแล้ว จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ลูกตัดสินใจขึ้นเขาเลี้ยว เออ เอา ถ้าเกิดไปลูกลังอ่ะเห็นทีต้องเลี่ยงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ล้อไม่ค่อยดี
ปากดีฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ไม่ใช่เพื่อนเล่นเหรอ ขอเล่นแป๊บได้ไหม อย่าให้ยิ้มอย่าให้ยิ้มคือว่าเมื่อสักครู่นี้ต้องขอโทษด้วย
ปากดีนะ
คือว่า เราไม่ได้มีเจตนาจะมาบุกรุกหรือว่ามาทำร้ายทุกคนในแผ่นดินนี้
เราจะเชื่อได้ยังไง จะไว้ใจพวกท่านได้ยังไง
เรานามว่าศรีสุชาติ เธอนาม
เรานามว่าแววมยุรี
เวลมยุรี
ราชธิดาแห่งคีรีนคร
เราเนี่ย มาเป็นมิตรไม่ได้เป็นศัตรูแค่ขอผ่านทางเข้าสู่ศิลานครนะ
ยังไงเราก็ไม่เชื่ออยู่ดี ขนาดทหารที่มากับท่าน ยังมาข่มเหงเราได้ลงคอเลยและดูสิเนี่ยจะไว้ใจกันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ทั้งสองคนเนี่ยไปเนี่ยปลอดภัยแน่รับรองด้วยเกียรติลูกผู้ชาย ชายเชิดทหารเยี่ยงข้านี่เอางี้นะ ถ้า ยังไม่มั่นใจไม่แน่ใจแล้วก็ไม่หายโกรธเพชรนินที่มาทำแบบนั้น เราศรีสุชาติขอเป็นตัวแทน จะทำอะไรก็ได้จะตบจะด่าจะว่าจะตียอมทุกอย่างขอให้เธอหายโกรธ
ก็ได้
แค่นี้ก็พอใจแล้ว
ถ้าอยากจะลองดีฉันก็มีดีให้ลองเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ย นี่แวว
อย่
อย่าอะไร
าปล่อยหนูนะ
ก่อน
มาจำหญิงไว้เลยแต่เดี๋ยวก่อนนะอย่าว่าแต่เราสองคนเลยเสด็จแม่หญิงน่ะพากันไปดูทางถึงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไม ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราไว้ใจเดี๋ยวมาไว้ใจได้เชื่อสิ
หายเงียบกันไปเลย ไว้ใจได้แน่นะ
เขาอาจจะไปดูทางที่จะวิ่งเดินทางเข้าสิละ
โอ๊ย
ไอ้เหลิม
เสด็จแม่
โอ้โหดูหน้าที่เนี่ยภูมิใจ
เหลิม
ไปดูทางที่เขาไหนมาได้ไหมคะ
ไอ้เหลิมทำไมหน้ามันกลับมาเละขนาดนี้
เขาเลี้ยวลูกเขาเลี้ยว
แล้วปากใครอะ
เดี๋ยว
โอ้โห เหลิมเอ้ย แลมเนี่ยจะบอกเลยนะ
โอ้โห
ว่าทางเนี่ยมันเก่าไปหน่อย ไม่ได้ถางอ่ะเอาไว้เดี๋ยวถ้าเหลิมมาวันหลังเดี๋ยวแลมจะถางให้เตียนเลย
ถ้าเธอไม่ว่างเรียกพี่เดี๋ยวพี่มาช่วยถาง
แน่
ไอ้เหลิมปากมึงทำไมเลอะขนาดนั้นน่ะ
แน่
เอ้า
ถางทั้งคืนนะลูก
กูไปผ่านทางมา สัญชาติผู้ชายนี่เจ้าชู้ในคิ้วต่อเนี่ย
แล้วเห็ นเพื่อนไหม
มึงถามแม่ว่าได้จำกูได้ไหมในไลฟ์สดนะ
เดี๋ยวนะเฮ้ยเห็นควยไหมเนี่ย
เสด็จแม่
ไอ้ควยอยู่ข้าง
แล้วไม่เรียกมาด้วยอ่ะ
ควย
ควย
พี่เลี้ยงไปไหนเนี่ย
จะไปแล้วเร็ว
โอ้
เทพบุตร
คิ้วต่อ คิ้วต่อ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
16 ที
โอ้
แห่งความหลัง
เฮ้ยเสียงมาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
ไหนก็ไม่รู้นะน้อง
ทั้งรักทั้งชังทั้งหวานและคมคืน
ไอ้ควยมึงอีกแล้วเหรอ
16 ทีลมลุกคุกค
โอ้
โอ้โห
าน เพราะจิมนั้นมีของดีเลยจัด16 ที ที่บนเขาเลี้ยว
ยังไม่พอน้องขออีกที อีกทีได้ไหมคะพี่
เดี๋ยวเขาแยกไม่ออกว่าไหนไม่เจม
โอ้ยมึงไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอก
เจม
อะไร
ขา
ขา
พี่
โอ้โหจิมฟังเหม็นนะ
เจ็บจิ๋มอ่ะ
จิมเจ็บ
จิ๋มเจ็บอ่ะเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดแล้วพี่พาขึ้นเขาอ่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาจิม
โอ้
ช่วยจิ๋มด้วย
จะยกทัพข้ามเขาเลยเนี่ยไปไหนเนี่ย
ตะคริว
เฮ้ย
กินจิ๋มตะคริวกินจิ๋ม
เฮ้ย
ฮะ
โอ๊ยโอ๊ยช่วยจิ๋มด้วย
ช่วยสิ
ชอบดูตอนจิมเก่ง
โอ้โห
ไม่ต้องเดี๋ยวจิมให้
เร็วมากเลยนี่อยู่ไม่ได้แล้ว
แยกย้ายเถอะพี่คะ
พี่ว่าแยกย้ายกันก่อนพี่ยกทัพเข้าตีศิลานครถ้ากอบกู้อิสรภาพกลับมาได้เมื่อไหร่
แรมจะไปแล้วเหรอ
พี่จะกลับมารับเจ้าไปแต่งงานที่เวียงฟ้า
ไปนะ
ขอให้มีชัยชนะกลับมาแล้วหญิงจะรอนะจ๊ะ
โอ้จิมเหม็นนะ
พาแม่กับพระพี่เลี้ยงไปพักก่อน
โชคดีนะ
พี่จำเป็นต้องไปทำศึกแล้ว
คิ้ว
ไป
เจ้ารอ
ต่อ
นะคะเสด็จแม่
พี่เด้อ
ชอบ
รีบไปเถอะ
ชอบคิ้วต่อ
แยกกันได้แล้วพี่อับกับน้องจันไป
น่ารักอย่างชื่อ
อับสร
เฮ้ยเดี๋ยว ผู้หญิงเนี่ยเขารอเราที่นี่ตัดก่อนเนี่ย เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมี เพื่ออย่าลืมนี่ต้องไปทำศึกสงครามก่อน
ไปไหนวะ
จับดาบไปตีศิลานครไงกอบกู้อิสรภาพกลับคืนมา
ลืมเลยลืมเลยเนี่ย
ไป ลืมไม่ได้บ้านเมืองสำคัญกว่าผู้หญิงตัดไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาไปเร็ว
ไม่จริงอะ ผู้หญิงสำคัญกว่าใครจะไปไปเลยกูไม่ไปครับ
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิมันไม่ดี
อย่ามาจับตัวฉัน
ไอ้เหลิม
กูจะไปหาเขา
บ้านเมืองสำคัญกว่าตอนนี้
มึงก็ไปดิกูจะอยู่กับผู้หญิง
อ้าวพูดอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ไม่ไปแน่นะ
ไม่โหไม่ไปแล้ว
ไอ้คุ้ยโอ้โหโอ้โหแพ้ไอ้นี่สงสัยจะแพ้ อ้าวไม่เป็นไรไม่ไปก็ไม่เป็นไร วันนี้เล่น2 คืนด้วยไม่กลับบ้านเดี๋ยวค้างนี่พุทธบาทรักเราเกะเพียบ
เฮ้ยเฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วย
เดี๋ยวไปร้องเพลง ทำไม ไม่ดีเหมือนเรา